สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูทวีวุฒินามการนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับในวันนี้ครูก็จะมาสอนในวิชาสุขศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ ซึ่งเราจะยังไม่ขึ้นบทใหม่นะครับซึ่งบทต่อไปนะครับครูขอเกริ่นก่อนนะครับว่าบทต่อไปเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพของเรานะครับก็คือเกี่ยวกับสุขบัญญัติ10ประการนะครับสุขบัญญัติ10ประการของเราเองเยาวชนไทยและก็เด็กๆทุกคนควรจะมีนะครับแม้กระทั่งในวัยผู้ใหญ่เองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในสัปดาห์ต่อไปแต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมามีความรู้เบื้องต้นกันก่อนเกี่ยวกับ สุขภาพของตัวเราเองนะลูกซึ่งเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในสังคมไทยปัจจุบันนี้นะครับที่สถานการณ์เราเจอกันอยู่ก็คือเชื้อโรคที่เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสหรือ COVID-19 ของเรานั่นเองนะครับลูก เพราะฉะนั้นใน คลิปวิดีโอนี้นะครับครูก็จะมีเกร็ดความรู้แล้วก็มีสาระความรู้นะครับที่ จะให้นักเรียนนะครับไป นำไปปฏิบัติได้ด้วยและก็เป็นวิธีการป้องกันเชื้อโรคที่มันแพร่ระบาด อยู่ในสังคมและก็ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักวิธีการป้องกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวครับจะพาไปชมนะครับความรู้นะครับในท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับขอให้นักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ
รู้สู้ฟลัดตอนพิเศษ รู้สู้ COVID-19 มีหลายคำถามที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID-19 เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาตั้งสติตอบกันไปทีละคำถาม ซึ่งคลิปนี้อาจจะใช้เวลานานสักหน่อย เพราะสถานการณ์ไวรัสที่เรากำลังเผชิญอยู่ อาจจะไม่ใช่วิกฤตระยะสั้นที่จบได้ภายในเวลา 1-2 เดือน แต่เป็นสถานการณ์ระยะยาวที่อาจนานถึง 6 เดือน 1 ปี หรือมากกว่านั้น นานในระดับที่ทำให้พวกเราทุกคนในสังคมต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่าง เพื่อให้พวกเราทุกคนข้ามผ่านวิกฤตไวรัสครั้งนี้ไปพร้อมกันได้ ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมโคโรนาไวรัส 2019 ถึงเก่งกว่าไวรัสตัวอื่น จนทำให้เราต้องใช้เวลาจัดการมันนานกว่าไวรัสตัวไหนๆในช่วงชีวิตของเรา เชื้อโคโรนาไวรัส 2019 เป็นไวรัสชนิดใหม่ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับไวรัสที่เป็นต้นเหตุของโรคซาร์สหรือโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงเมื่อปี 2003 เจ้าเชื้อนี้ไม่ได้ติดต่อกันได้ผ่านทางอากาศ แต่สามารถติดต่อสู่คนรอบข้างได้ผ่านฝอยละอองขนาดใหญ่ตั้งแต่ 5 ไมครอนขึ้นไป หรือที่เรียกว่า droplet ซึ่งก็คือละอองของน้ำมูก น้ำลายที่เกิดจากการไอจามของผู้ติดเชื้อนั่นเอง ละอองขนาดใหญ่นี้จะลอยตัวอยู่ในอากาศได้แค่สั้นๆ และฟุ้งออกไปได้เพียง 1-2 เมตร ก่อนจะตกลงไปเกาะอยู่ตามพื้นผิวต่างๆ เมื่อไหร่ที่เราเอามือไปจับฝอยละอองนั้น แล้วนำมือมาสัมผัสกับตา จมูก ปาก เชื้อโคโรนาไวรัสก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เชื้อโคโรนาไวรัส 2019 เกิดการระบาดใหญ่ทั่วโลกได้นั้น ก็เพราะว่ามันทนกว่าและซุ่มกว่า ทนกว่า ตรงที่มันคงทนอยู่บนพื้นผิวต่างๆ ได้นานกว่าเชื้อไวรัสหวัด หรือไข้หวัดใหญ่ชนิดอื่นๆ ขึ้นอยู่กับประเภทของพื้นผิวและอุณหภูมิบริเวณนั้นทำให้บางสถานที่ที่เกิดการแพร่ระบาด แม้จะปิดและกลับมาเปิดใหม่ในเช้าวันรุ่งขึ้น เชื้อก็ยังคงอยู่ ผู้ที่เข้ามาใช้สถานที่นั้นต่อ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเชื้อต่อไปโดยไม่รู้ตัว เพราะไม่สามารถมองเห็นเชื้อด้วยตาเปล่าได้เลย แถมช่วงระยะฟักตัวหรือช่วงที่ผู้ติดเชื้ออาจแพร่เชื้อได้ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีอาการก็ตาม ก็มีระยะตั้งแต่ 2-14 วันทำให้มีโอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายต่อมากกว่าไข้หวัดใหญ่ทั่วไป ที่มีระยะฟักตัวอยู่ในช่วง 1-4 วันเท่านั้น ซุ่มกว่า เพราะจากสถิติที่ผ่านมา 80% ของผู้ที่ได้รับเชื้อจะมีอาการป่วยแค่เพียงเล็กน้อย แทบไม่ต่างจากการเป็นหวัดธรรมดา บางคนก็ถึงขั้นไม่มีอาการอะไรเลย โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่อายุน้อย กลุ่มวัยรุ่น และกลุ่มคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ผลจากการที่ติดเชื้อแล้วมีอาการน้อยๆนี่แหละ ที่ทำให้ผู้ติดเชื้อไม่รู้ตัวว่าตัวเองติดเชื้อ จึงยังออกไปใช้ชีวิตตามปกติ จนอาจกลายเป็นผู้แพร่เชื้อให้กับผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งคนที่ได้รับเชื้อต่อไปนั้น ก็อาจเป็นได้ทั้งกลุ่ม 80% ที่มีอาการน้อย หรืออาจจะอยู่ใน 2 กลุ่มถัดไป ซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญของโรคนี้ กลุ่ม 15% ของผู้ติดเชื้อ คือกรณีที่เชื้อไวรัสนั้นเดินทางลงไปถึงปอด เชื้อไวรัสจะทำให้เริ่มเกิดอาการปอดอักเสบ หรือนิวโมเนีย ผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งด้วยความรู้เท่าที่เรามีอยู่ เรายังรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ตามอาการเท่านั้น กลุ่มสุดท้าย คือกลุ่มผู้ติดเชื้อที่มีอาการปอดอักเสบรุนแรง ในระดับที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดที่เรียกว่า Intensive Care Unit หรือ ICU ซึ่งมีอัตรา 2-5% สูงกว่าไข้หวัดใหญ่ทั่วไป ที่มีอัตราผู้ป่วยระดับ ICU เพียง 0.24% เท่านั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อรวมผู้ติดเชื้อ 2 กลุ่มนี้เข้าด้วยกัน อัตราผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจะสูงถึง 20% สูงกว่าไข้หวัดใหญ่ทั่วไปถึง 10 เท่า ผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจำเป็นต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆโดยเฉพาะเตียงผู้ป่วยออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจรวมทั้งคุณหมอและพยาบาล ลองนึกภาพว่าถ้าประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อ 1,000 คนโรงพยาบาลอาจจะยังพอรับมือไหว แต่ถ้าเกิดจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเป็น 10,000 คนเกมจะเปลี่ยนทันทีเพราะเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลทั่วประเทศยังมีเท่าเดิมคุณหมอและพยาบาลก็มีเท่าเดิมแต่ทุกคนต้องทำงานหนักขึ้น นอกจากจะทำให้เครื่องมือทางการแพทย์ไม่พอใช้ ทั้งคุณหมอและพยาบาลก็อาจมีอาการอ่อนล้าจนประสิทธิภาพในการรักษาลดลง และถ้าเมื่อไหร่ที่จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจนทะลุขีดจำกัดที่โรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์จะรับมือไหวก็อาจทำให้มีผู้ติดเชื้อบางส่วนไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีจนนำไปสู่การเสียชีวิตซึ่งกลุ่มที่อันตรายและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากที่สุดก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ติดเชื้อที่มีอายุเกิน 70 ปีมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง 8% และในผู้ติดเชื้อที่มีอายุเกิน 80 ปีจะมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง 14% ซึ่งถือว่าสูงมากๆ แล้วเราจะผ่านวิกฤตโคโรนาไวรัส 2019 ไปได้อย่างไร ทุกวันนี้เรารู้แนวทางการรักษาผู้ป่วยโรคนี้และมีความรู้ 50-60% ของความรู้ที่จำเป็นจะต้องรู้แล้วแต่กุญแจสำคัญที่จะลดการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ให้หมดไปได้จริงๆก็คือวัคซีนซึ่งปัจจุบันยังอยู่ในขั้นตอนวิจัยและทดลองกับร่างกายมนุษย์และเป็นกระบวนการที่ไม่สามารถเร่งให้เร็วขึ้นได้ต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย 6 เดือน ดังนั้นภารกิจที่สำคัญที่สุดที่ประชาชนอย่างพวกเราจะมีส่วนร่วมได้ง่ายๆในช่วงเวลานี้ก็คือการช่วยกันชะลอการติดเชื้อ รักษาระดับจำนวนผู้ติดเชื้อให้เพิ่มขึ้นน้อยที่สุดช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อไม่ให้เกินกำลังการดูแลของโรงพยาบาลจนกว่าจะถึงวันที่เรามีวัคซีน และคนสำคัญที่เราอยากให้คุณช่วยปกป้องเขาไม่ให้ติดเชื้อก็คือตัวคุณเองและคนใกล้ชิด แต่ความยากของภารกิจนี้คือเราไม่สามารถทำเองคนเดียวได้เราต้องทำไปพร้อมๆกันกับทุกคนในสังคม ยิ่งในสังคมที่มีความแตกต่างและเหลื่อมล้ำสูงอย่างประเทศไทย ความเข้าอกเข้าใจและคิดถึงคนที่แตกต่างกับเราจึงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ว่าแล้วหลังจากนี้เราควรจะอยู่ร่วมกันอย่างไร 2 วิธีที่จะช่วยให้เราลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้แน่ๆก็คือ 1. ตัดช่องทางไม่ให้เชื้อเดินทางเข้าไปในร่างกายเราด้วยการล้างมือ มือเป็นเสมือนพาหนะชั้นดีที่ไวรัสจะใช้เดินทางเข้าสู่ร่างกายเรา แต่ถ้าเราล้างมือจนทั่วให้สะอาดด้วยน้ำสบู่อยู่เสมอ เชื้อไวรัสก็จะถูกขับออกจากยานพาหนะ หมดโอกาสที่จะเข้ามาทำงานในร่างกายเราได้ ในช่วงเวลา 6 เดือนถึง 1 ปีหลังจากนี้ ถ้าเราหมั่นล้างมือจนเคยชิน และลดการใช้มือจับบริเวณตา จมูก ปาก ก็ถือว่าลดความเสี่ยงลงไปได้เกินครึ่งแล้ว 2. ลดความเสี่ยงไม่ให้เราแพร่เชื้อใส่กันโดยไม่รู้ตัว ด้วยการปรับวิถีชีวิตใหม่ และการรักษาระยะห่างในการใช้ชีวิตร่วมกัน หรือที่เรียกว่า Social Distancing การปิดเมืองหรือปิดประเทศ อาจจะมีผลดีกับการควบคุมโรคในช่วงเวลาสั้นๆ แต่หากต้องปิดยาวนานถึง 6 เดือนหรือ 1 ปี ก็จะส่งผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจแน่ๆ การรักษาระยะห่างในการใช้ชีวิตร่วมกัน อาจเป็นทางเลือกที่ส่งผลกระทบน้อยกว่า แต่มันต้องอาศัยความร่วมมือกันในระดับสูง ทั้งจากประชาชนเองและจากองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ตัวอย่างของ Social Distancing เช่น การออกจากบ้านให้น้อยลง ในเมื่อเราทุกคนต่างก็อาจเป็นทั้งผู้ติดเชื้อและผู้แพร่เชื้อได้โดยไม่รู้ตัว ยิ่งเราออกจากบ้านน้อยเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะไปรับเชื้อหรือแพร่เชื้อในที่ต่างๆ ก็น้อยลงไปด้วย หรือถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้าน ก็ต้องรักษาระยะห่างกับผู้อื่นไว้ 1.5 เมตรถึง 2 เมตร เพื่อไม่ให้ฝอยละอองจากการไอหรือจามส่งต่อถึงกัน เป็นการปรับรูปแบบการใช้ชีวิต ที่จะทำให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตกันต่อไปได้ แต่เป็นการทำเท่าที่จำเป็นและทำอย่างเข้าใจ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น โดยทำควบคู่ไปกับการดูแลสุขอนามัยในการบริการให้มากขึ้น ทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราไม่มีปัญหาการว่างงาน ทุกคนยังมีงานทำมีรายได้ แม้อาจจะใช้ชีวิตยากขึ้นสักหน่อย ไม่คล่องตัวเหมือนในเวลาปกติ แต่ก็ยังสามารถหาเลี้ยงชีพต่อไปได้ ดังนั้นหากหน่วยงานรัฐและเอกชนใด ร่วมออกนโยบายให้พนักงานบางแผนก หรืองานบางประเภท สามารถทำงานจากที่บ้านได้ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่พนักงานจะติดเชื้อลงได้ แต่สำหรับงานบางประเภทที่ไม่สามารถทำงานจากที่บ้านได้จริง ๆ อีกนโยบายที่จะช่วยแก้ปัญหาการรวมตัวของคนหมู่มากในเวลาเร่งรีบได้ ก็คือการเหลื่อมเวลาเข้าออกงานให้กับพนักงาน ที่จะช่วยลดความแออัดของพื้นที่สาธารณะ ช่วยให้รถเมล์รถไฟฟ้า หรือลิฟต์สำนักงานที่เคยแน่นเอียด มีพื้นที่มากขึ้น เพื่อให้การรักษาระยะห่างในการใช้ชีวิตร่วมกัน หรือ Social Distancing เป็นไปได้จริงยิ่งขึ้น ถ้าเราช่วยกันปรับคนละนิด พักผ่อนหย่อนใจอยู่กับบ้านให้มากขึ้น ไปห้างสรรพสินค้าเฉพาะเวลาต้องการซื้อของที่จำเป็น หมั่นล้างมือด้วยน้ำสบู่ แยกข้าวของเครื่องใช้กับคนในบ้าน ทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือบ่อยๆ เปลี่ยนมารับประทานอาหารที่ผ่านความร้อนทุกมื้อ และลดการสัมผัสกันในระยะประชิด หากเราร่างกายแข็งแรงดี แต่ดูเหมือนจะมีอาการเล็กน้อย เราอาจจะพอรักษาตัวเองอยู่กับบ้านก่อนได้ เมื่อรู้ว่าตัวเองได้อยู่ใกล้ หรือไปในที่ที่มีความเสี่ยงมา ก็กักตัวเอง 14 วัน ตามระยะการฟักตัวของเชื้อเพื่อรอดูอาการ แล้วเมื่อไหร่ที่เริ่มมีไข้ขึ้นสูง ค่อยไปรับการตรวจหาเชื้อ เพื่อเป็นการช่วยประหยัดอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้มีเพียงพอไว้ใช้กับเคสที่จำเป็นจริงๆ ทำแบบนี้กันจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น เราก็อาจจะสามารถชะลอการติดเชื้อได้มาก จนแทบจะไม่มีผู้เสียชีวิตเลยก็เป็นได้ ด้วยความที่ COVID-19 เป็นโรคอุบัติใหม่ เราอาจยังไม่มีคำตอบสำหรับบางคำถาม บางความรู้ที่มีอยู่ก็อาจมีการค้นพบคำตอบใหม่ๆเพิ่มได้ในภายภาคหน้า แต่ความรู้เท่าที่เราพอมีก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เพียงพอให้เรารับมือและประคองสถานการณ์กันต่อไปได้ เมื่อเรารู้จักและเข้าใจเจ้าเชื้อไวรัสนี้มากขึ้น เราก็อาจรับมือกับมันได้อย่างมีสติ เราไม่อยากให้ทุกคนตื่นกลัว แต่ก็ไม่อยากให้นิ่งนอนใจ การติดโดยไม่รู้ตัวมันน่ากลัวก็จริง แต่มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรงดี ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เราอาจจะโชคดีเป็นกลุ่มคน 80% ที่มีอาการป่วยแค่นิดหน่อย แต่ในขณะเดียวกันเราก็อาจกลายเป็นคนที่นำเชื้อไปติดให้กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงกว่าเรา เช่นพ่อแม่ หรือผู้สูงอายุอื่นๆในครอบครัว เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองหลังจากนี้อาจจะไม่ใช่การดูแลตัวเองเพื่อคุณคนเดียว แต่เป็นการดูแลตัวเองเพื่อให้ทุกคนที่คุณรักปลอดภัย หวังว่าเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยการสูญเสียให้น้อยที่สุด เท่าที่ทุกคนจะช่วยกันทำได้